ในการสัมภาษณ์ครั้งใหม่ของเซริโลเปอร์ผู้จัดการฝ่ายรณรงค์ของ CollectiveShout เผยว่าความถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ point มันอยู่ตรงนี้นะครับ ในเกมที่เป็นเป้าหมายโดยระบุว่าผู้ชายที่ปกป้องเกมเหล่านี้นั้น คืออาชญากรรมความรุนแรงต่อผู้หญิง ไม่ว่าคุณจะบอกว่าเกมไหนทำอะไรถูกต้องก็ตาม และถูกตามกฎหมายแล้วพระราชบัญญัติอะไรก็ว่าไปเนี่ยเขาบอกเลยว่าถูกกฎหมายไม่ได้แปลว่าอันนั้นถูกต้องเชี่ยเป็นไง ของจริง ผมบอกเลยนี่คือกลุ่มนี้คือตัวตึง คือเขาก็รู้สึกว่าเขาควรจะเหนือกว่ากฎหมายได้ แบบกฎหมายบอกมึงถูกอ่ะแต่มุมมองกูอ่ะมึงผิด แล้วก็ยังพูดต่อว่าเหล่าผู้ชายที่ปกป้องเกมเหล่านี้เนี่ยคือพวกเราเนี่ยพวกกูพวกมึงเนี่ยเป็นอาชญากรต่อความรุนแรงต่อผู้หญิง พวกเราเป็นอาชญากรแล้ววะเฮ้ย ทำไมเราถึงจะต้องมองว่าการที่เราเล่นหรือทำอะไรกับสิ่งไม่มีอยู่จริง แล้วมันเป็นความผิดอ่ะเป็นปัญหาป่วยทางจิตอะไรบางอย่างที่แยกแยะความจริงกับโลกในวิดีโอเกมไม่ได้อะสุดท้ายคนที่ถูกเกมหลอกและหล่อหลอมให้แบบมีความคิดบิดเบี้ยวอ่ะมันคือพวกเราที่เล่นเกมทุกวันหรือว่ามันคือองค์กรเหล่านี้วะอันนี้คำถามของผมนะ